นะคะสวัสดีพี่พรทิพย์ค่ะ
คุณพรทิพย์อยู่ไหมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพรทิพย์อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อยู่ที่สมุทรปราการนะคะ
สมุทรปราการค่ะ
มีปัญหาเรื่องที่ดินครอบครองปรปักษ์ยังไงคะ
อ๋อคือจะถามว่าที่ดินที่คุณแม่คุณแม่สามีค่ะเขายกให้ ให้สามี อันนี้ว่า
ค่ะ
เขาไม่ได้ใส่ชื่อฉันลงไปแต่นี้ว่า เราจดทะเบียนสมรสกัน เพราะว่าถ้ามีเกิดสมมติสมมตินะคะถ้าเกิดสามีเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยดิฉันจะมีสิทธิ์ไหมคะ
อืม
อืมเอาอย่างนี้นะ เอ่ออันนี้เราจดสมรสกับสามีแต่ว่าแม่สามียกที่ดินให้ลูกชายเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้อาจจะตีความว่าถ้าเขาไม่ได้ยกให้เราทั้งคู่ยกให้
ลูกชายอย่าง
ค่ะชื่อ
ลูกชาย
เดียว
สามีคนเดียวแต่ตอนไปเราเราไปได้ด้วยแล้วเราก็จ่ายเงินแต่เขา
คนเดียวเนี่ย เออเป็นถือ
ให้เราไปจ่ายเงินค่าค่าที่ว่าอะไรอ่ะ
เอาเถอะเอาเถอะคุณแม่
ที่ว่าโฉนดอ่ะ
เอาเอาเอาความจริงอ่ะแม่ก็รู้ว่าคุณป้าคุณพี่พรทิพย์รู้ว่าถ้าเขาเป็นการยกให้ลูกชายเขาก็ถือเป็นสินส่วนตัวถ้าเขาไม่บอกว่าเอานะให้พรทิพย์กับลูกชายนะ
ค่ะ
ทำกินด้วยกัน
ถ้าเขาไม่พูดอย่างนี้เนี่ยถือว่าเขาให้ลูกเขาคนเดียว
อืม
ถือเป็นสินส่วนตัวเมื่อเป็นสินส่วนตัวเมื่อลูกแล้วคุณมีลูกด้วยกันไหม
ค่ะ มีสองคนค่ะ
มีลูกสองคนโอเคสมมติว่าถ้าเขาตายไปโฉนดเป็นชื่อเขาถ้าเขาตาย นะครับที่ดินแปลงนี้จะตกได้แก่หนึ่งพ่อแม่เขาถ้ายังมีชีวิตถ้าไม่มีตัดไปสอง
ค่ะ ค่ะ
ลูกเขาสองคนสามเมียเขาคือคุณพรทิพย์อีกคนหนึ่งเป็นคนที่สามได้ครับแต่ได้ส่วนเดียวไม่ได้ครึ่งหนึ่งครับผมได้ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วมีมีคำถามอีกข้อหนึ่งค่ะ
แต่ในระหว่างนี้แต่ในระหว่างนี้ถ้าเป็นสินส่วนตัวเขาจะขายให้ใครยกให้ใครเป็นสิทธิ์ของเขานะเมียไม่มีสิทธิ์ทักท้วงเพราะเป็นสิทธิ์เป็นสินส่วนตัว
อ๋อไม่มีสิทธิ์แล้วมีคำถามอีกข้อหนึ่ง
ใช่แต่ถ้าเขาตายมีสิทธิ์
ค่ะคือระหว่างที่ ที่ว่ายกให้เนี่ย แล้วตอนนี้ว่า น้องสาวเขาเกิดทำทำกินอยู่เป็นที่นา
ครับ
เราก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดค่าอะไรเขาให้เขาทำกินเฉยๆ
เอาอย่างนี้ครับพูดเลยจบเลยนะประเด็นกังวลว่าเดี๋ยวจะเป็นการครอบครอง
แล้ว
ครอบครองปรปักษ์
ปรปักษ์มาแย่งการครอบครองนะให้ไปทำสัญญากันไว้เสียทำสัญญากันไว้ครับเพื่อ
ค่ะค่ะ เออ ก็ ก็มันไม่มีสัญญาก็เลยว่า
เพื่อความไม่ประมาท ให้ไปทำครับ
ดิฉันก็เลยอยากถาม ถ้าถ้าเขาทำถึงสิบปีเนี่ย
ให้ไปทำ
เขาเกิดจะฮุบไปได้ไหมคะ เพราะว่าเนี่ยมัน
ไม่ได้ครับถ้ามีถ้ามีสัญญาไม่ได้ครับนะเพราะว่าให้ให้
แต่แต่
จะคืออย่างนี้คืออย่างนี้พี่พรทิพย์ฟังฟังนะครับฟังนะฟังนะฟังนะครับ
ค่ะอันนี้ ค่ะค่ะ
อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากเพราะถ้าคิดมากที่ผมพูดเนี่ยผมผมพูดเพื่อให้ป้องกันกับคนที่เขาไม่สุจริต แต่ถ้าคนที่เรารู้จักว่าเขาสุจริตเขาไม่มีวันโกงพี่โกงน้องเนี่ยบางทีเราก็
ค่ะ ค่ะ
เรื่องดีๆแบบนี้ต้องรักษาไว้
ค่ะ
แต่แต่
นะครับ
ขอถามค่ะอันนี้รู้ว่าเขาไม่สุจริตคือว่าแล้วแล้วแล้วแฟนสามีเนี่ยเขาเป็นคนดื้อเขาไม่ยอมไปทำสัญญาหนูก็เลยอยากอยากถามคุณธนาคุณ
อ้าวคุณพรทิพย์ฟังฟังฟังครับ อืม
ว่าเขา เขาจะมีสิทธิ์ยึดเราได้ไหมคะเพราะตอนที่ระหว่างนั้นน่ะเนี่ยเจ็ดปีแล้วค่ะที่เขาทำมาเนี่ย
โอเค โอเคโอเคฟังต่อนะฟังต่อนะจบแล้วนะคำถามนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าดูแล้วพฤติกรรมดูจะไม่ชอบละเอาโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนเจตนาจากการเป็นผู้
ค่ะ
ครอบครองโดยการเนี่ยใช้สิทธิ์ให้เขาให้ทำนะเปลี่ยนเจตนานะเปลี่ยนเจตนาบอก
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ฉันเปลี่ยนเจตนาแล้วฉันยึดถือเป็นเจ้าของนะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นครบสิบปีโฉนดเนี่ยฉันไปร้องขอครอบครองปรปักษ์เนี่ยได้เลยถ้าเขาแต่มันต้องพิสูจน์กันมันก็ไม่ได้ง่ายแต่ต้องพิสูจน์แต่เป็นปัญหาแน่ถ้าดูเจตนาของเขาไม่ไม่สุจริตเพราะฉะนั้นคุณพรทิพย์
แต่ เรา เราระหว่างที่เขาทำเขาทำอยู่เนี่ย
คุณพรทิพย์คุณพรทิพย์
คุณพรทิพย์ค่ะ
ค่ะ
ฟังแป๊บหนึ่งนะคะ
คุณพรทิพย์ต้องฟังนะครับไม่พูดสวนครับ
ฟังให้จบก่อนนะ
ค่ะค่ะ
นะถ้าคุณรู้สึกว่าอาการไม่ดีแล้วก็ ให้เขาออกไปเลิกเลิกให้เขาใช้ที่ไปเลิกไปเลยถ้าไม่ออกก็ต้องฟ้องขับไล่ถ้าไม่
ก่อนสิบปีค่ะ
ก็แฟนหนูเขาดื้อ
งั้นก็ต้องทำเป็น ถ้า
แฟนหนูเขาหาว่าเขาไม่โกงหรอกแฟนหนูอ่ะเขาบอกว่าพี่น้องเขาดีไม่โกงหรอก
ดื้อก็ต้องฟ้องขับไล่ นะ อืมเอาละเข้าใจแล้วตามนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพูดแค่นี้นะ
แต่ว่าเขาโกงไปแล้วที่หนึ่งที่บ้านอ่ะ